สามีตัวดีทิ้งร้างหายตัวไป 20 ปีเลย แล้วเกิดตายขึ้นมา คุณภรรยาและลูกมีสิทธิ์รับมรดกไหม ยังคงมีสิทธิ์รับมรดกอยู่ตราบใดที่ยังไม่ได้หย่าเพราะเป็นทายาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณภรรยาก็เป็นทายาทหนึ่งในที่มีสิทธิ์รับมรดกรวมทั้งลูกด้วย แต่ปัญหาตามมามันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ในความเป็นจริง คุณต้องลองดูว่ามันมีลูกจากภรรยาใหม่จากภรรยาน้อยหรือเปล่า เป็นทายาทหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์รับมรดกไปวางแผนต่อในการบริหารจัดการทรัพย์มรดก เพราะมันอาจจะมีกรณีที่เกิดขึ้นคือ สามีเราไปทำมาหากินกับภรรยาใหม่ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น เป็นกรรมสิทธิ์ครึ่งหนึ่งของภรรยาใหม่ด้วยหรือเปล่า มันซับซ้อนและซ้อนซับมากมาย เพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ได้รับมรดกครับ
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยงมากมาย เล็งวางแผนเรื่องรักและทรัพย์สิน มีแผนก่อนมีแผล